ดูใจมันไม่ได้เห็นอะไร เห็นอารมณ์ เห็นอารมณ์ของใจ อารมณ์ของใจของคนว่ามันมั่นคงไหม เนี่ยเรียกมั่นคงในความดีผุบผุบโผล่หรือเปล่า บางคนก็เดี๋ยวรักษาศีลเดี๋ยวตั้งใจรักษาเดี๋ยวก็ใจก็เป๋ไปเรื่องอื่นแหละ ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่มั่นคงแล้ว ปล่อย ก็เรียกปล่อยใจไม่ไม่ไม่กระตือรือร้นตอนแรกก็ active น่าดูเลย ถีบตัวเองน่าดูเลย <laughs> ความดีเวลาเราทำถ้าจะให้มันทรงตัวดีเธอต้อง ส่งสมาธิบ้างอย่างน้อยก็มีอานาปานุสติ เพราะการที่เรามีสติพอรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกของเราเรายังนึกถึง อารมณ์เรายังพานึกถึงว่าเรากำลังตั้งใจทำอะไร ฉันจะตั้งใจสวดมนต์ฉันจะตั้งใจรักษาศีลห้าฉันจะตั้งใจรักษาข้อนั้นข้อนี้อย่างว่าล่ะมันมีเนี่ย มันมีในความตั้งใจของเราแต่ถ้าเรามันไม่มีสมาธิบ้างเดี๋ยวมันก็หลุด อารมณ์เหล่านี้มันก็หลุด อารมณ์ที่มันคุ้นเคยคืออารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงมันก็กลับ เพราะเรามีสิ่งนี้อยู่แล้วเป็นเป็นปกติ แต่อารมณ์ที่เรากำลังสร้างมันขึ้นมาเนี่ยคืออารมณ์ความดีที่เรากำลังเห็นว่า หนทางที่ทำให้เราพ้นได้เราก็ต้องมีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ ของเรา นั้นท่านจึงไม่ดูความแปรปรวนเปลี่ยนไปของสังขาร สังขารเราเนี่ยนะมันจะปรุงแต่งยังไงเนี่ยมันได้ มันจะเกิดอารมณ์ไอ้นนอารมณ์ไอ้นี่มันก็เกิดเกิดดับดับ เราจะรักษาอารมณ์ความดีได้มันต้องมีสมาธิ เพราะถ้าไม่เลี้ยงหล่อเลี้ยงในเรื่องของสมาธิจิตไว้บ้าง เราจะเอาเอาใจไปนึกถึงความดีได้ยังไงล่ะ เพราะเรื่องที่มันกวนใจเราไปในทางที่ไม่ดีเราคุ้นจะตายไป รวมความแล้วก็คือว่า ทำที่พึ่งของเราที่เป็นของเที่ยง ที่พึ่งของเราที่ไม่เป็นอนัตตา ที่พึ่งของเราที่เรานึกถึงคราวใดก็เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ ยึดเท่าไหร่ก็เป็นสุข อะไรยึดเท่าไหร่เราจะเกาะเท่าไหร่เราจะนึกถึงเท่าไหร่เราก็สุขโอยิ่งนึกยิ่งยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกเป็นสุข นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสุขนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นสุขใช่ไหมล่ะนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเราก็เป็นสุขแค่นี้แหละ สรณะของเรานึกเข้าไป เพราะยังไงเสียเรานึกเท่าไหร่เราก็ไม่มีทุกข์ แต่ถ้านึกนึกเรื่องสตังค์ของเธอเมื่อไหร่เธอก็ทุกข์ ทุกข์แล้วนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเป็นที่พึ่งของเธอเนี่ยไหมล่ะเป็นทุกข์ นั้นคนพิจารณาบ่อยๆว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่มีอยู่จริงเห็นเห็นจริงแต่มันไม่มีอยู่จริงนะ มันมีสภาพให้เราเห็นคือเห็นการเกิดการดับ แล้วเห็นมันจากเราไปแล้วไม่กลับ พอมันไม่กลับคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเห็นว่ามันมีกับเราจริงๆแล้วนั่นหมายว่ามันไม่มีอยู่จริงกับเราแล้ว เราจะโหยหา เราจะเสียดายเราจะคอยคิดถึงเราจะคอยเสียน้ำตาเราจะคอยเศร้าโศกอะไรอาวรณ์สิ่งนั้นก็ไม่กลับ ไม่มีใครกลับ ที่พึ่งเหล่านี้จึงไม่ใช่เป็นที่พึ่งอันแท้จริงไง เพราะมันเป็นภายนอกไม่ใช่ใจของเธอ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่สร้างใจของเธอให้เป็นสุขจริง เธอบอกอ๋อเรามีพ่อเราที่รักเรามากเหลือเกินเราเป็นสุขเหลือเกินที่เราได้อยู่กับพ่อเราเราได้อยู่กับคุณแม่ของเราทุกวันเลยคุณพ่อคุณแม่เราดีๆกับเราทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะอยู่กับท่านหรืออยู่ห่างไกลท่านท่านก็คอยถามถึงคอยดูแลเราคอยเอาใจใส่เราคอยประคบประหงมอารมณ์ใจเราให้เป็นสุขตลอดคอยถามไถ่อย่างนั้นถามไถ่อย่างนี้ ทุกวันทุกคืนเราไม่อยากจากพ่อจากแม่เราไปไหนแม้เราจะอยู่ไกลที่ไหนเราจะเอาของพ่อของแม่ติดตัวเราไป ผมของท่านบ้าง เศษผ้าเศษเล็กเศษน้อยมาติดตัวห้อยตัวเราบ้างอย่างนี้นะ คลายความคิดถึง เวลาเธอไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนเธอก็เอาเอารูปของท่านไปบ้าง เอาของที่ระลึกที่ท่านให้ไว้เป็นที่ติดตัวคอยยึดถือเป็นที่พึ่งของเธอบ้าง อย่างนี้ พอเรานึกเธอเห็นเพราะว่าท่านไม่ตายนี่ ท่านก็ยังเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอยังมีความสุข ถึงจะมันจะห่างกันนะเอาแต่ท่านยังไม่ตายนะท่านยังไม่ได้เป็นอะไรเรายังไม่สูญเสียนะ เราก็รู้สึกว่า ความสุขเรายังมีถูกไหมล่ะ แต่ว่า เราลืมนึกว่าที่เราเราหาความสุขในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยเรากำลัง ต้องสูญเสีย สิ่งที่เราเป็นแสวงหาความสุขในเวลาที่มันไม่มีอยู่จริง และเราก็พยายามที่จะเก็บความสุขของเราไว้ในภาพต่างๆภาพความจดจำภาพความ คำพูดภาพในกิริยาของท่านภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำอะไรกับเราเราไว้ยังไงทั้งหมด นี่จะรวบรวมเก็บไว้เป็นอัลบั้มเก็บไว้เป็นภาพถ่ายวิดีโอไว้ เจออยู่อย่างนี้ แล้วเกิดมาก็ต้องเจอแต่เรื่องอย่างนี้แล้วก็มาเศร้าโศกรำพึงรำพันอาลัยอาวรณ์ กับเรื่องที่มันไม่ใช่มีอยู่จริง และที่แย่คือตอนที่ ไอ้ใกล้จะตาย มันหมดเลย ตอนเนี้ย คำว่าไม่มีอะไรเหลือเนี่ยชัดเลยล่ะ มันชัดตอนนั้นนะจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีลูกไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีคนรักไม่มีใครเลยนะ น่ากลัวตอนนี้ แล้วเธอเนี่ยโหยหาที่พึ่งของเธอในสมัยที่เธอยังเห็นอยู่ได้ ยังไปหาได้ยังคุยได้ทีนี้นะ แต่ตอนนี้คุยไม่ได้เห็นไม่ได้จับต้องไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปจากสิ่งที่เธอเคยมีหมดเลยแล้วเธอก็ มองอยู่ในความมืดมัวอยู่คนเดียว เสียงร้องในใจเธอร้องอยากจะพบเจอคนเหล่านั้นคนเหล่านี้ ตายตอนนั้นเธอก็คงเจอสี่ท่านมาก่อน ยืนข้างเตียงเธอเลยข้างนี้สององค์ข้างนี้สององค์ มึงเหอะมึงมัวแต่เพ้ออยู่เลยไปกับกู <laughs> มันจะมานั่งเพ้อเหนื่อยไปเดี๋ยวนี้ ข้ามารับเองแล้ว ตอนนี้เธอทำไง ขัดขืนก็ไม่ได้แล้วไม่มีเรี่ยวมีแรงขัดขืนเขาหรอกเขาจับเธอเหวี่ยงอย่างเดียวก็เข้าแถวแล้ว เตรียมตัวเดินเข้าแถวไปกับเขา ตอนนี้เธอก็นั่งเพ้อ ไปไหนกันหมดวะ ไอ้คนเดินกับกูกูมันรู้จักสักคน อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอเจอป้าคนนั้นเจอญาติคนนี้เจอเพื่อนคนนั้นโอ้โห แต่มันมาเจอกันได้วะมึงก็ตายกูก็ตาย <laughs> เอาช่วยกันไม่ได้ตอนนี้ก็พากันไป ชีวิตยังอีกไกลเห็นไหมล่ะ เรื่องของเรายังอีกไกลนะ แต่เราไม่มีที่พึ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน แถวไปอีกไกลมากเลย และมันไอการวนกลับมาไม่ใช่ว่าเราจะมาเจอคนเดิมนะ ไม่ได้เจอพ่อคนเดิมไม่ได้มาเจอแม่คนเดิมไม่ได้เจอสามีคนเดิมภรรยาคนเดิมลูกคนเดิมบ้านอย่างเดิมทรัพย์อย่างเดิมยศถาบรรดาศักดิ์อย่างเดิมไม่เจอ เจอใหม่หมด เธอต้องมาเริ่มต้นศูนย์เลย ลงท้ายก็ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามยันเก้าแล้วก็ศูนย์ ไม่ไปไหนศูนย์เปล่า ว่างเปล่าไม่เหลืออะไร การพิจารณาในสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรเหลือเลยอย่างนี้ มันดี มันทำให้ใจของเรามันจืด มันจืดมันนิ่ง ในความที่มันนิ่งมันจืดเรากลับมีสติสัมปชัญญะดีขึ้น คือมันดับความหวั่นไหวความเศร้าโศกความอาลัยอาวรณ์ของเราได้แล้วเราก็ทำให้เห็นคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เราที่สุดแล้วเนี่ย เรามีแต่สิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นสรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยม ไม่ใช่ว่าเราหมดความกตัญญูกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เราหรือคนที่มีคุณไม่ใช่อย่างนั้นนะ เรายังมีในใจ แต่เราไม่สามารถเอาท่านเหล่านี้มาเป็นที่พึ่งในใจเราได้แค่นั้นแหละ นั่นคือความจริงใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเจอท่านเมื่อไหร่ที่เรามีกำลังวังชาพอช่วยเหลือได้เราก็ทำ แต่ตอนเนี้ย เรายังพอทำได้ เราต้องทำ วันข้างหน้าไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้เราได้ทำตอบแทนคุณของพระรัตนะ ตอบแทนคุณหลวงพ่อตอบแทนคุณพ่อแม่เราตอบแทนคุณที่เขาดีกับเรานะมีโอกาสทำไปเถอะ เพราะเราไม่รู้ว่าจังเราจะมีโอกาสมาทำกับมันแบบนี้ไหมอย่างนี้จะทำไหมจะได้ทำอีกไหมไม่แน่ เนี่ยเนี่ย ทั้งบอกอารมณ์คนที่เขาทรงไว้ซึ่งความดี เวลาท่านทั้งหลายเห็นเขาจึงเห็นใจของเธอมีอารมณ์ดีมันเหมือนกับความสว่าง จิตของเธอมันสว่างอารมณ์มันผ่องใสเนี่ย มันสว่างมันนี่แต่จริงที่เธอนึกถึงแต่พระนึกถึงแต่คำสอนของพระนึกถึงเธอจะทำไอ้นั่นทำไอ้นี่เกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับพระจิตมันไปอย่างนั้น ถึงเธอจะวุ่นวายในชีวิตมีเรื่องกระทบใจอะไรแต่ว่าไอ้ที่มันกระทบมันไม่ได้กระทบเพราะเธอมีความโลภอยากได้ แต่เธอกำลังกระทบเพราะใจเธออยากให้ อารมณ์ข้างนอกมันไม่ผ่องแต่ข้างนอกข้างในมันผ่อง อารมณ์ข้างนอกมันเกิดเกิดดับดับมันกระทบเดี๋ยวก็มันก็ จากเราไปไม่มีอะไรแต่อารมณ์ในใจเรายังยังอยากจะทำความ ความดีของเราต่อนะยังอยากจะช่วยยังอยากจะให้ยังอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะเรายังใจจดใจจ่ออย่างนี้อันนี้คืออารมณ์ อารมณ์เหล่านี้มันปรากฏที่มันแสดงออกมาจากใจของเรา ถ้ามันทรงก็หมายว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่เสื่อม มันก็จะสว่างจิตเราก็จะสว่างตลอดตอนไหนก็สว่าง เธออยู่ที่ไหนก็สว่างเทวดาเห็นเธอเขาก็ยิ้ม เห็นตรงสว่างของเธอนะยิ้ม พ่อแม่เธอก็ยินดีมีความสุขที่ลูกของเรามีจิตใจที่สว่างไสวตลอดเวลาใช่ไหมล่ะอารมณ์ชั่วไม่เกิด มันไม่เกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจคืออารมณ์ชั่วนะ อารมณ์ชั่วก่อนแต่เมื่อเราไม่ชอบใจแล้วเราพยาบาทอาฆาตคนนั้นก็เรียกอารมณ์ชั่วจึงจะเกิด แต่เราไม่ชอบใจเนี่ยมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับ มันยังไม่ใช่อารมณ์ชั่ว เขาเรียกอารมณ์ปกติ เกิดได้ดับได้เกิดได้ดับได้ แต่อารมณ์ที่ไปผูกโกรธเนี่ย ผูกพยาบาทไอ้นี่มันไม่ใช่อารมณ์ปกติ เออมันเป็นอารมณ์ที่เธอใจจดใจจ่อจ้องที่จะ ทำให้ใจของเธอมีแต่ความคุ้นคิดแต่สิ่งที่เป็นความชั่วอย่างนั้นอยู่ อย่างนี้จิตของเธอก็มัวหมองไหมล่ะอ้าวหมองว่าเธอหมองว่าเทวดามองก็ใจของเธอหมองไม่น่าดูท่านก็ผ่านไป ดูไม่เห็นความสว่างเห็นเจ้าของมัวมัวมัวหมองจะไปดูมันทำไมล่ะดูจิตโอ้มันสว่างมันดวงนึง เหมือนเรามองบนท้องฟ้า เห็นดวงดาวมันสว่างดวงดวงใช่ไหมล่ะไอ้ก็น่ามองไอ้ไหนไอ้ดวงไหนมัวมัวหมองหมองเราก็ไม่ดูมันไง ถูกไหมล่ะดวงไหนมันแจ่มจรัสสว่างสวยนั่นมันแล้วก็จ้องมองมันมากหน่อยอุปมาข้อนี้ฉันใดนะ เวลาท่านทั้งหลายเขาดูเราเขาก็ดูเท่านี้แหละ พระท่านจะดูเราก็ดูเข้านี้ไม่ดูเรื่องอื่น มองไปแวบเดียวไม่ต้องดูมากหรอกก็เห็นหมดทุกคนเนี่ย จะเป็นยังไง นั่นไม่ใช่ของเห็นยากไง แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราเหล่านี้ไม่เท่ากับเราพยายามมองตัวเรา มันจะได้มองใจตัวเองว่าใจอารมณ์ใจเรามันทรงไหม ทรงในความดีอยู่ไหม อย่างนี้แล้วทรงความดีเนี่ยมาทรงความดีขั้นไหน ขั้นละสังโยชน์ไปถึงไหน เขาก็จะค่อยๆพยายามทบทวนในสังโยชน์เขาว่าสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเป็นยังไงข้อที่สองเป็นยังไงข้อที่สามเราคิดอะไรอารมณ์เราเป็นยังไงล่ะลังเลสงสัยไหมยังมีนิวรณ์ในอันในสังโยชน์ข้อนั้นข้อนี้อยู่หรือเปล่านี่เขาก็ทบทวน เวลาเราทบทวนอารมณ์ใจของเรา มันก็เหมือนกันค่อยๆขัดจิตใจของเราให้สว่างใช่ไหมล่ะ เวลาปฏิบัติเขาทำกันแบบนี้ไง ถ้าเขามีความเป็นทิพย์เขาก็ดูจิตของเขาก่อนเลย จิตยังไม่ผ่องว่ายังไม่ใสว่ามันติดอะไรอยู่ว่ามันขุ่นมัวอะไรเอออย่างนี้ ถ้ามันขุ่นมัวเพราะเรายังนึกถึงเรื่องของคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้แล้วเก็บฝังอยู่เราก็ต้องเคลียร์เฮ้ยไม่มีอะไร อย่าไปใส่ใจไม่ได้เป็นเรื่องจริงเรื่องจังอะไรแล้วแต่วิบากกรรมว่ามันก็ค่อยคลาย บางพอมันคลายหมองมันก็เริ่มสว่างขึ้นมาถูกไหมล่ะอ้าวเราเริ่มอะไรเริ่มละปฏิฆะ สังโยชน์ใช่ไหมล่ะอันนี้ค่อยๆทำค่อยๆทำในสังโยชน์สิบจะเป็นเครื่อง วัดใจของเธอว่า ความผ่องใสในอารมณ์ของเธอมันไปถึงขั้นเป็นคนปกติหรือว่าขั้นก้าวสู่ความเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนา ถึงมันจะเป็นชั่วคราวมันก็คือการที่เราพยายามฝึกของเรานั่นแหละ นั้นคนได้เจโตปริยญาณก็จึงฝึกจิตของเขาเพื่อความเป็นพระอริยะบ่อย เขาไม่ได้มัวสนใจจิตของคนอื่นหรอกนะ ดูใจของเขานี่เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาดูเดี๋ยวก็กลับมาดูดูว่าเป็นยังไงอารมณ์ใจเราเป็นยังไงสว่างหรือเปล่ามันหม่นหมองหรือเปล่ามันสีอะไรกันวะอย่างนี้ก็ต้องดูว่าดูเห็นถ้าเขายังไม่สามารถทรงสมาธิได้ในการเห็นเขาก็จับนิมิตอย่างนี้องค์แก้วบ้างพระพุทธรูปบ้าง มันจะมีพุทธานุสติ แล้วก็ส่งไว้ภาวนานะมะพะทะนะมะพะทะภาวนาแล้วไป ภาวนาไปทดพิจารณาในสังโยชน์ของเราไปแล้วก็มาดูใจของเราว่ามันสว่างไหมเขาก็ทำอยู่เท่านี้ ทำจนจิตมันไม่มีคำว่าถอยหลังแล้วนะคือเลยอารมณ์ไม่ถอยหลังแล้วไม่กลับไม่ย้อนกลับไปทำความชั่วแล้วนะ อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ด้วยตัวเขาเองว่าไม่กลับ ไม่โลภไม่อยากได้ของใครแล้ว ไม่อยากพยาบาทอาฆาตโกรธเกลียดใครเลย อย่างนี้นะไม่มีใจคิดเห็นใครมาเป็นศัตรูเลยนะไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่หลงไหลอะไรเพราะว่ามองดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ความสุขอยู่ตรงไหนมองไม่เจอสักที่ จะฝากไว้กับคนกับสัตว์กับสิ่งของก็ฝากไม่ได้มันเจ๊งหมด ฝากคนคนตายฝากของของพัง ฝากไปทำอะไร เราก็ไม่ฝากใช่ไหมล่ะเอาไม่ฝากมันก็ปลด การเกาะออกไปซะก็ปล่อย พอมันปล่อยเสร็จละปล่อยแล้วก็วางวางทุกอย่างจิตมันก็นิ่งสงบแล้วก็ดูใจเราโอ้มันสงบว่ามันสว่างว่าแล้วก็เทียบดู มันถึงจะใช้ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้เพื่อการ ปฏิบัติให้ถึงมรรคถึงผลได้จริงๆในญาณทั้งแปดประการนะ อย่างน้อยเขาต้องคล่องเรื่องเจโตปริยญาณ ถึงจะดี อย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะคล่องท้องเราเริ่ม เวิงว้างว่างเปล่าไม่มีอะไรเหมือนกัน